สวัสดีค่ะ นี่เป็นขาหน้าของ Little One แมวของพวกเรา ซึ่งได้จากพวกเราไปได้3วันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่3พวกเราได้พา Little One ไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ วันแรกนั้นที่ไม่สบายไปคลินิกซึ่งเป็นคลินิกฉุกเฉิน เขาก็เจาะเลือด ไปอยู่ที่คลินิกนั้นนั่งรอ Little One อยู่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งเลยนะคะ เขาเจาะเลือด แล้วก็ให้เป็นยาน้ำมาให้กินก่อนอาหารทุก 24 ชั่วโมง ให้มาหลาย syringe เหมือนกันนะคะ เขาใส่ syringe มา วันนั้นก็จ่ายไป 1,000 กับ 80 เหรียญ พอถัดมาวันรุ่งขึ้น อาการ Little One ไม่ดีขึ้น กินข้าวเองไม่ได้ กินน้ำไม่ได้ ก็พาไปคลินิกใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ ไป2ครั้ง ครั้งแรกก็500กว่าเหรียญ กลับมายังไม่ดีอีกตอนบ่าย ตอนเย็นค่ะ พาไปอีก ก็150เหรียญ ก็รวมแล้ว2ครั้งในวันนั้นเกือบ700เหรียญนะคะ Little One อาการไม่ดีขึ้น คลินิกนั้นเขาแนะนำให้ไปอุลตราซาวด์เพราะสงสัย Little One จะเป็นมะเร็ง ถึงได้ไปค้นหาเจอโรงพยาบาลนี้ ก็ได้พาไปที่โรงพยาบาลนี้นะคะ นี่เป็นชื่อของ Little One นี่ค่ะชื่อเขา นี่ Little One นะคะ อันนี้เป็นซองยาค่ะ เป็นซองยา โอ้ยา ได้ยามาเยอะเลยค่ะ มีทั้งยาน้ำ มีทั้งยาเม็ดนะคะ ก็เป็นยานะคะ นี่เขาก็จะ นี่ค่ะ The Animal Medical Center ชื่อย่อคือ AMC ค่ะ เป็นโรงพยาบาลรักษาสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ใหญ่ที่สุดของอเมริกาและดีที่สุดด้วยนะคะ อยู่ที่แมนฮัตตันตามที่อยู่ที่โชว์ในถุงยา จากนั้นมาดูมิกกี้เมาส์เมื่อวานนี้พาร่าง Little One ไป upstate พอเปิดประตูอพาร์ตเมนต์ออกไปค่ะ จะล็อกประตู มิกกี้เมาส์หล่นออกจากพวงกุญแจ ลูกสาวก็เลยหยิบมิกกี้เมาส์ค่ะ มาให้ Little One ดูขาหน้าเขาค่ะยังน่ารักอยู่ ขาเขายังอ่อนยังยกได้ ยกได้เห็นที่รักแร้ด้วยนะคะอ้าวกอดไว้กอดมิกกี้เมาส์ไว้ หมอเขาโกนขนสองข้างขาสองข้าง Little One เพราะต้องให้น้ำเกลือ Little One ต้องนอนอยู่ ICU ของโรงพยาบาลสัตว์ 3 วัน นอนอยู่ 3 คืนนะคะ คือวันที่ 19 วันที่ 20 21 19 20 21 ค่ะ พอวันที่ 2 ให้คีโมครั้งแรกเขาก็ให้ Little One กลับบ้านได้ ขานี้น่าจะเป็นให้น้ำเกลือ ส่วนอีกขาเนี้ยให้เลือดค่ะ Little One มีเลือดกรุ๊ป A วันที่อยู่ ICU วันแรก หมอบอกอาการเขาดีในตอนเช้า แต่ตอนบ่ายโทรมาบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลด่วนเพราะ Little One อาจจะจากไปคืนนั้น เราก็ได้เข้าไปในห้อง ICU ไปเยี่ยม Little One ที่นอนอยู่ในตู้ มีสายให้น้ำเกลือและให้เลือด แล้วก็มีออกซิเจนเป็นสายมาวางไว้นะคะ แต่พวกเราไม่ยอมให้หมอฉีดยาให้ Little One หลับไป ตัดสินใจให้สู้ พวกเราก็ได้ไปพักโรงแรมอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลสัตว์นั่นแหละค่ะ พอวันรุ่งขึ้นหมอโทรไปบอก Little One อาการดีขึ้น วันนี้จะให้คีโม แล้วก็กลับบ้านได้ เป็นวันที่ 22 นะคะ Little One ให้คีโมครั้งแรกก็กลับบ้านได้ โอ้ อาการดี ก็ให้นอนโรงแรมข้างโรงพยาบาลสัตว์คืนหนึ่ง จากนั้นก็ย้ายไปโรงแรมที่แกรนด์เซ็นทรัล พักอยู่โรงแรมนั้นอีก 5 คืน Little One อาการดีกระโดดจากโซฟาขึ้นไปบนเตียงนอนบนผ้าห่มกับเราค่ะ บางทีเขาก็เลียน้ำแล้วก็เลียอาหารเองได้ แต่ต้องคอยระวังเวลา Little One ฉี่แล้วก็ถ่ายเพราะมันจะมีคีโมนะคะ พอนำ Little One กลับมาบ้าน Little One ก็ยังอาการดี พาไปรับคีโมครั้งที่ 2 คีโมครั้งที่ 2 เป็นคีโมที่แรงมาก เขาจะเปลี่ยนคีโมไปเรื่อยๆ Little One จะต้องรับคีโมทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ พอไปรับครั้งที่ 2 มา Little One อาการดี พวกเรายังพูดเลยว่า Little One คงชอบไปโรงพยาบาลค่ะ นี่เห็นไหมคะ ยังงอได้ยังอ่อนอยู่ค่ะ ยังตัวอ่อน Little One ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ารักษาจะแพงแค่ไหนลูกสาวก็ยอมจ่ายค่ะ แต่ในที่สุดเมื่อวันที่ 8 เป็นวันที่ 7 พวกเราได้พา Little One ไปพบหมอฉุกเฉินเลยค่ะ เพราะว่าอาการเขาไม่ดีขึ้น อาการเขาเริ่มทรุดเลยค่ะ เดินเซ พอไปที่โรงพยาบาลเขาเจาะเลือด เขาก็บอกว่ามะเร็งได้ลามไปเม็ดเลือด Little One เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองกับลิวคีเมียนะคะสองอย่างปนกันเลย แล้วก็เขาก็เลยบอกว่า Little One อาจจะอยู่ได้เป็นวัน ก็ไม่รู้ว่าวันไหนบ้างนะคะ แทนที่จะบอกเป็น week พวกเราก็พา Little One กลับมาบ้าน วันนั้นเขาก็แนะนำให้ฉีดให้ Little One ค่อยๆจากไป พวกเราไม่ให้ทำ พอวันที่ 8 เป็นวันนัดทำคีโมครั้งที่ 3 พอไปถึงเขาเจาะเลือด เขาก็บอก Little One มะเร็งได้ไปที่สมองแล้ว คงอยู่อีกไม่นาน และไม่ให้คีโม พวกเราเสียใจ อยู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมานะคะ Little One ไม่ร้องวันที่ 7 กับวันที่ 8 เวลานั่งรถไปโรงพยาบาล ปกติจะร้องไม่ร้องแม้แต่คำเดียว แม้แต่เสียงเดียวค่ะ พอนำกลับมาบ้าน เพียงประมาณ 3 หรือ 4 ชั่วโมงค่ะ Little One ก็จากพวกเราไปในอ้อมกอดของลูกสาวค่ะ ค่าใช้จ่ายของ Little One ทั้งคลินิกแรก คลินิกที่ 2 และคลินิกและโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ก็จะราวๆ 13,000 กว่าเหรียญนะคะ 13,000 กว่าเหรียญ ไม่รวมค่ายา ไม่รวมค่าต่างๆค่ะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่ได้รวม พวกเราอยากจะให้ Little One อยู่นานกว่านี้ ถึงการรับคีโมแต่ละครั้งจะแพงก็ตาม คีโมครั้งที่ 2 นั้น 1,400 กว่าเหรียญนะคะ ต้องรับคีโมอีก 11 ครั้ง แต่ Little One จากพวกเราไปก่อน พวกเรายังเก็บร่าง Little One เอาไว้ ดูสิคะเนี่ย ยังอ่อนอยู่ ยังนิ่มอยู่เหมือนเขานอนหลับค่ะ ตั้งใจจะเผา Little One วันจันทร์ที่จะถึงนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมพาแมวไปตรวจสุขภาพ ตามหมอนัดนะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ นี่ค่ะ นี่ เป็นคล้ายๆเครื่องฟอกอากาศ มีเครื่องฟอกอากาศ 3 เครื่องนะคะ เครื่องหนึ่งตอนนี้ดับเสียงไว้ก่อนว่าเสียงจะดัง อีกเครื่องอยู่ในห้องน้ำ ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องเล็ก มีไอน้ำออกมา ลูกสาวไปซื้อมาไม่กี่ชั่วโมง Little One ก็จากไปค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ เพราะว่ายังให้ความเย็นอยู่ ขอขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ดูหาง หาง little one นี่ค่ะ อันนี้เป็นขาหลัง ขาหลัง ขาหลังยังน่ารัก หางเป็นพวงนั่นนะคะ little one หางเขาจะสวยมาก เป็นแมวที่น่ารัก นั่งขาสองข้างชิดกันเวลาขออาหารน่ารักมาก กระพริบตา ตากลมโต กระพริบตาอุ้ยน่ารัก เวลาลูบหัวเขาก็จะร้องฮือ เวลาเขานอนอยู่พอเรียก little one เขาก็ฮือ น่ารักจริงๆค่ะ เป็นแมวที่สะอาดมาก สะอาดจริงๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่ มิกกี้เมาส์ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ